การเลี้ยงกระต่าย การเลี้ยงสัตว์เป็นสิ่งที่อยู่ควบคู่กับการเป็นอยู่และวิถีชีวิตของชาวไทยภูเขา เพื่อให้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตามความเชื่อของแต่ละชนเผ่า และเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญ โดยมีกระต่ายให้เนื้อที่มีสีขาว มีโปรตีนสูง มีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจ นอกจากนั้นแล้ว การเลี้ยงกระต่ายยังช่วยกำจัดวัชพืชบริเวณรอบๆ ที่พักอาศัย เช่น หญ้าและปุ๋ยคอกที่ได้สามารถนำไปใช้กับพืชผัก ไม้ดอกและไม้ผลได้ทันที โดยที่ไม่ต้องนำไปตากแดด มูลนิธิโครงการหลวงจึงได้ส่งเสริมและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือน และเป็นสัตว์เศรษฐกิจ กระต่ายเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีศักยภาพและนิยมเลี้ยงบนพื้นที่สูง ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์จึงเป็นแหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะการเลี้ยงกระต่ายที่สำคัญเพื่อบริโภคและเป็นการค้า พันธุ์กระต่าย พันธุ์กระต่ายที่นิยมเลี้ยงและเป็นที่ต้องการของตลาดมีมากมายหลายพันธุ์ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้เลี้ยง เช่น เลี้ยงเป็นกระต่ายสวยงาม เลี้ยงเพื่อตัดขนขาย และเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเป็นกระต่ายเนื้อ สำหรับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์ได้นำกระต่ายมาเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเป็นกระต่ายเนื้อ มีด้วยกันหลายพันธุ์
อันนี้พันธุ์กระต่ายแคลิฟอร์เนียน ในลักษณะเด่น หู จมูก เท้า จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม และดวงตานี่จะเป็นสีแดง ไอ้น้ำหนักโตเต็มที่ 4-5 กิโลกรัม ครับ อันนี้กระต่ายพันธุ์เช็คเกอร์ไจแอนท์ ในลักษณะเด่นเนี่ยหูจะเป็นสีดำ แล้วก็พื้นบริเวณหลังตามตัวเนี่ยจะมีแต้มเป็นสีดำ และสีขนนี่เป็นสีขาว ดวงตาจะเป็นสีดำ ไอ้โตเต็มที่มีน้ำหนัก 5-6 กิโลกรัม นี่กระต่ายพันธุ์ นิวซีแลนด์ไวท์ ลักษณะเด่นเนี่ย ในดวงตาจะปลอดสีแดง แล้วตามตัวจะเป็นพื้นสีขาวทั้งหมดเลย น้ำหนัก โตเต็มที่ 4-5 กิโลกรัม กระต่ายนี่เป็นกระต่ายพันธุ์ซิกาแซดลูกผสม ลูกผสมระหว่าง นิวซีแลนด์ไวท์กับซิกาแซด ลักษณะเด่นคือ หู จะยาว และขนยาว ตัว จะใหญ่ ทั้งตัวนี่จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย แน่ ในดวงตานี่จะเป็นสีแดง คล้ายๆกับนิวซีแลนด์ไวท์ น้ำหนักที่โตเต็มที่ 5-6 กิโลกรัม
การคัดเลือกกระต่ายที่จะเลี้ยง กระต่ายที่นิยมเลี้ยงเป็นกระต่ายเนื้อ เกษตรกรควรแยกจากแม่กระต่ายเมื่อมีอายุประมาณ 5 สัปดาห์ และคัดเลือกอย่างดีจากฟาร์มที่มีประวัติการเลี้ยงดี ไม่มีลักษณะพิการหรือผิดปกติ แข็งแรง มีตาแจ่มใส จมูกชื้น ไม่มีไรในหู ขนเรียบเป็นมัน ถ้าเป็นพันธุ์แท้ กระต่ายจะต้องมีลักษณะที่ตรงตามสายพันธุ์ทุกประการ โรงเรือนและอุปกรณ์การเลี้ยง โรงเรือนที่ดีและเหมาะสมสำหรับการเลี้ยงกระต่าย ควรจะเปิดโล่ง โดยใช้ตาข่ายที่ทำจากลวด หรือวัสดุอื่นๆ ที่สามารถให้ลมพัดผ่านได้ตลอดเวลา ถ้าลมแรงจนเกินไป ควรใช้สแลนป้องกันด้านที่ลมแรง เพราะกระต่ายไม่ชอบลมที่พัดแรงจนเกินไป แต่อย่าให้โรงเรือนอับชื้น ซึ่งจะทำให้กระต่ายเป็นโรคได้ง่ายโดยสร้างกรงเป็นแถวตามแนวยาวของโรงเรือน มีทางเดินระหว่างแถวของกรง กว้างอย่างน้อย 1 เมตร พื้นเป็นดิน ไม้ระแนง หรือพื้นคอนกรีต นอกจากนี้ยังต้องมีอุปกรณ์อื่นๆอีก ได้แก่ อุปกรณ์ให้อาหาร อุปกรณ์ให้น้ำ และรังคลอด การให้อาหารและน้ำ อาหารที่ใช้เลี้ยงกระต่าย มีทั้งอาหารหยาบ เช่น หญ้า พืชตระกูลถั่ว และผัก เป็นการช่วยกำจัดวัชพืชที่ขึ้นตามบ้าน เศษผักที่เหลือจากการบริโภค และสนามหญ้าได้อีกด้วย การให้อาหารหยาบในช่วงฤดูแล้งไม่จำเป็นต้องนำมาผึ่งแดดหรือผึ่งลมเพื่อลดปริมาณน้ำ นอกจากนั้นแล้วยังมีอาหารข้นและอาหารสำเร็จรูปจากโรงงาน การเลี้ยงกระต่ายในระดับฟาร์มซึ่งต้องเร่งให้โตเร็ว สามารถให้กินอาหารได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนการให้น้ำนั้น กระต่ายที่เลี้ยงด้วยหญ้าสดล้วนๆมักต้องการน้ำน้อย แต่ถ้าเลี้ยงด้วยอาหารข้น กระต่ายจะต้องการน้ำมาก
กระต่ายครับเป็นสัตว์ที่กินอาหารหยาบเป็นหลักนะครับสำหรับอาหารหยาบที่ จะให้กระต่ายกินแล้วเกิดการเจริญเติบโตเร็วก็คือใช้หญ้านะครับหญ้ากับ พืชตระกูลถั่วนะครับ โดยการตัดสดให้กระต่ายกินครับแต่ว่า ก่อนเราตัดเสร็จแล้วเราต้องทำการผึ่ง ลมไว้หรือผึ่งแดดไว้ประมาณ1วันเพื่อให้น้ำที่ตึงในผิวของหญ้าหรือของถั่วหรือของพืชนั้นเกิดการคายน้ำเพราะว่าถ้ากระต่ายได้รับ น้ำมากเกินไปนั้นจะทำให้กระต่ายท้องเสียได้นะครับ สำหรับพืชตระกูลถั่วก็จะเป็นถั่วทั่วไปที่ใช้เลี้ยงที่มีในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในหน้าแล้งไม่มีถั่วหรือหญ้าจริงๆ เราอาจจะใช้พวกใบผักตระกูลกะหล่ำพืชผักที่เราจะตัดให้กระต่ายกินนะครับ ต้องเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับเพราะว่ากระต่ายเป็นสัตว์ที่ไวต่อ สารพิษมากครับถ้ามีสารพิษสะสมในร่างกาย ปริมาณ นิดเดียวก็สามารถทำให้กระต่ายตายได้นะครับ
การผสมพันธุ์ การผสมพันธุ์กระต่าย กระต่ายพ่อและแม่พันธุ์จะผสมพันธุ์ครั้งแรกได้ ควรมีอายุตั้งแต่ 5-7 เดือน โดยแยกเป็นกระต่ายพันธุ์เบา สามารถที่ผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุตั้งแต่ 5 เดือนขึ้นไป ส่วนกระต่ายพันธุ์หนัก ควรมีอายุตั้งแต่ 7-8 เดือนขึ้นไป พ่อพันธุ์ 1 ตัว สามารถคุมตัวเมียได้ 10 ตัว การเป็นสัตว์ กระต่ายแม่พันธุ์เป็นสัตว์พร้อมที่ผสมพันธุ์ได้ในแต่ละครั้งจะนาน 7-14 วัน จะสังเกตได้จากอวัยวะเพศจะมีสีแดงเข้ม เป็นสีลูกตำลึงและบวมเต็มที่ พร้อมกับมีเมือกไหลออกมา วันที่เหมาะสมในการผสมพันธุ์คือวันที่ 5-6 ของการเป็นสัตว์ เวลาเช้ามืดหรือเวลาเย็นๆ โดยใส่กระต่ายเพศเมียที่เป็นสัตว์เต็มที่ในกรงพ่อพันธุ์ ซึ่งจะผสมพันธุ์กันเองโดยใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที จากนั้นนำตัวเมียออก
เอาออกมา
แล้วอีก 7 วันต่อมานำกระต่ายตัวเมียที่ผสมพันธุ์กลับไปใส่ในกรงของตัวผู้อีกครั้ง ถ้าผสมไม่ติด กระต่ายจะผสมกันอีกครั้ง การตั้งท้องและการคลอด หลังจากที่กระต่ายได้รับการผสมแล้วประมาณ 27 วัน ผู้เลี้ยงจะต้องเตรียมรังคลอดให้พร้อมก่อน 2-3 วัน เมื่อกระต่ายจะตั้งท้องประมาณ 30-33 วัน กระต่ายจะคลอดลูก โดยใช้เวลาภายใน 30 นาที ในปีหนึ่ง กระต่ายจะให้ลูก 6-8 คลอก การดูแลลูกกระต่ายหลังคลอด แม่กระต่ายจะให้ลูกกินนมในตอนเช้าวันละครั้งเดียว นาน 4-5 นาทีเท่านั้น และใน 3 สัปดาห์แรกจะเลี้ยงด้วยนมแม่อย่างเดียว เมื่ออายุได้ 12 วัน ลูกกระต่ายจะเริ่มลืมตา หลังจากที่กระต่ายมีอายุมากกว่า 3 สัปดาห์ ลูกกระต่ายต้องการนมหรืออาหารมากขึ้น และเริ่มกินหญ้าหรืออาหารที่ผู้เลี้ยงจัดให้ เมื่อกระต่ายมีอายุครบ 5 สัปดาห์ จึงหย่านมและแยกจากแม่ การผสมพันธุ์หลังคลอด ตามปกติแล้ว กระต่ายจะผสมพันธุ์อีกครั้ง เมื่อคลอดลูกแล้ว 6-8 สัปดาห์ โรคของกระต่าย กระต่ายมีโรคหลายชนิด เช่น ท้องร่วง ลำไส้อักเสบ โรคหวัด โรคบิด โรคคอบิด โรคไรในหู ดังนั้นการเลี้ยงต้องคำนึงถึงเรื่องการจัดการที่ดี เช่น โรงเรือนให้มีอากาศถ่ายเทได้ดี สะอาด กรงสะอาดไม่อับชื้น อาหารมีคุณภาพ และไม่ให้กระต่ายเครียดหรือตกใจ
สำหรับโรคกระต่ายนะครับที่เจอกันบ่อยมากก็จะเป็นโรคขี้เรื้อนนะครับโรคขี้เรื้อนจะเป็นโรคท้องเสียครับโรคหวัดนะครับแล้วก็กระต่ายจะแท้งลูกนะครับสาเหตุก็มาจากการจัดการการดูแลนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะทำการจัดการคือการป้องกันนะครับดีกว่าที่เราต้องมารักษาที่หลังเพราะว่ามันรักษาไปแล้วมันก็จะไม่คุ้มต่อต้นทุนการผลิตนะครับสำหรับโรคท้องเสียก็ต้องจัดการเรื่องพืชผักหรือใบผักหรือต้นถั่วหรือหญ้าอย่างที่บอกไปครับก็ทำการผึ่งลมหรือผึ่งแดดไว้ก่อน1วันก็จะช่วยป้องกันในโรคท้องเสียได้นะครับสำหรับโรคที่กระต่ายแท้งลูกนะครับก็ต้องดูแลแม่กระต่ายก่อนการคลอดลูกครับต้องบำรุงอาหารอาจจะเป็นอาหารข้นหรืออาหารหยาบเช่นพืชตระกูลถั่วนะครับโดยการตัดสดแล้วก็ผึ่งแดดไว้1วันให้กระต่ายกินแล้วก็เด็ดมาให้กระต่ายกินได้เลยครับ